3 เหตุผลที่ทำให้เครื่องกรองอากาศ Atmosphere เหนือกว่าเครื่องกรองอากาศทั่วไปครับ 1 ก็คือแผ่นกรองฝุ่น HEPA ของ Atmosphere Sky นะครับ มีความละเอียดมากกว่าแผ่นกรองฝุ่นทั่วไปถึง 125 เท่า และก็สามารถกรองละเอียดได้ถึง 0.0024 ไมครอน กับสิ่งปนเปื้อน 300 ชนิด ทั้งฝุ่นผง PM 2.5 แบคทีเรีย ไวรัส ต่อมาคือแผ่นกรองกลิ่นนะครับ ที่ผลิตจากเม็ดคาร์บอนกัมมันที่มีรูพรุนและมีผิวสัมผัสมากมาย ในหนึ่งแผ่นของเครื่องกรองอากาศ Atmosphere Sky สามารถเก็บอนุภาคกลิ่นได้มากกว่า 1,500,000 ตารางเมตร หรือเทียบเท่ากับ 13 สนามหลวง ส่วนที่ 3 นะครับ Clean Air Delivery Rate ในเครื่องกรองอากาศ Atmosphere Sky สามารถกรองอากาศได้สูง 8,500 ลิตรต่อนาที และส่วนที่สำคัญที่สุดนะครับ เป็นมอเตอร์ที่ใช้มอเตอร์เรียกว่า EC ไม่ใช่มอเตอร์กระแสตรง ไม่ใช่มอเตอร์กระแสสลับนะครับ มอเตอร์ของเครื่องกรองอากาศ Atmosphere นะครับเขาจะฉาบแผ่นแม่เหล็กไว้ และเป็นแม่เหล็กไฟฟ้า เวลาหมุนเนี่ยนะครับ จะไร้แรงเสียดทาน เพราะฉะนั้นมอเตอร์ของเครื่องกรองอากาศ Atmosphere ทั้ง 2 รุ่นเนี่ยนะครับ สามารถเพิ่มอัตราการไหลเวียนอากาศเพิ่มขึ้นถึง 20% แต่ยังคงเสียงเบาเหมือนเดิมครับ และที่สำคัญยังได้รับการรับรองมาตรฐานจากสถาบัน British Allergy Foundation นะครับว่าสามารถกำจัดสารก่อภูมิแพ้ที่เป็นอันตรายต่อมนุษย์ได้ถึง 102 ชนิดใน 19 หมวด